มอ มอ <laughs> คิดออกแล้ว อืม ถ้าอยากให้ข้ายกโทษให้ ก็ใช่ว่าจะไม่ได้หรอกนะ ในเมื่อเจ้าเป็นลูกน้องข้า เช่นนั้น ข้าขอสั่งให้เจ้าไปเลี้ยงสัตว์ พวกนั้นจะได้ลิ้มรสการเป็นคนเลี้ยงสัตว์ยังไงล่ะ มอ ฮะ ข้าเป็นถึงฮ่องเต้ แต่นางกลับกล้าสั่งให้ข้าไปเลี้ยงสัตว์อย่างนั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ ไม่กล้าอย่างนั้นเหรอ เออ ไปก็ไป <laughs> มอ ฮึ ข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นวัวที่อ่อนโยนและเชื่อง ข้าแค่จะจูงเชือกที่ผูกคอเจ้าอย่าขัดขืนเข้าใจไหม เอ๊ะ เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> ตลกจังเลยนะ ฮึ เฮ้อ นี่นี่ ฮึ แค่นี้ก็จับได้แล้วล่ะ เจ้าอย่าวิ่งสิ ข้าไม่ได้จะทำอะไรเจ้าสักหน่อยนะ ช้าก่อน อ๋อ ช้าๆหน่อย มอ มอ <laughs> คิดไม่ถึงเลยว่าฮ่องเต้แห่งแคว้นอินชีจะมีวันนี้ด้วย ช่างน่าประหลาดใจยิ่งนะ เอ๊ะ เออ อาเหยียนกู เจ้ามาได้ยังไง ก็เพราะว่าข้าคิดถึงว่าที่เจ้าสาวของข้านะสิ เออ อย่ามาเสแสร้งมันดูปลอมมาก เอิ่ม ที่ข้ามาในครั้งนี้ ก็เพื่อ จะมาคุยกับเจ้า เกี่ยวกับเรื่องที่มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้สำเร็จ เป็นการค้าที่ต้องให้เจ้าไปเจรจา อะ อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนที่คุยกันเถอะนะ ก็อย่างที่เจ้าเห็น ชนเผ่าโยลีอานีมีชาวบ้านจำนวนมากที่พึ่งพาการเลี้ยงสัตว์เพื่อดำรงชีพ ส่วนมากจะเป็นแกะ ทำให้มีสินค้าพวกขนสัตว์เป็นจำนวนมาก อะ นั่นเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอ แล้วจะมีปัญหาอะไรอีกล่ะ สินค้าขนสัตว์พวกนี้ที่เป่ยจีมีให้เกลื่อนกลาดไปเต็มตลาด ตลาดภายในมีความต้องการไม่มาก อีกทั้งยังไม่เคยเปิดเส้นทางเพื่อการค้าขายกับภายนอกอีกด้วย ทำให้สินค้าจำนวนมากล้นตลาดนะสิ อ๋อ ที่แท้ก็จะมาให้ข้าช่วยขายของนั่นเอง ไลฟ์สด แขกรับเชิญพิเศษในวันนี้ก็คือ องค์ชายแห่งแคว้นเป่ยจีอาเหยียนกู เนื่องจากตอนนี้สินค้าล้นตลาด โปรดช่วยอุดหนุนชาวบ้านตาดำๆด้วย นี่เป็นขนแกะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เลขเข้ามา เลขเข้ามา แฟนคลับหนึ่ง สาวโสด คนจะไม่หลุดใช่ไหม แฟนคลับสอง หนึ่งปีแสงเป็นสินค้าที่ชนเผ่าโยลีอานี่นำเข้ามาหรือเปล่านะ แฟนคลับสาม ฉันรักเมียรวย อุดหนุน อุดหนุน แฟนคลับสี่ ปีแสง ทำไมองค์ชายถึงได้กลายเป็นยาจกไปได้ล่ะ <laughs> ขอให้ผู้ใจบุญทุกท่านช่วยซื้อสินค้าของชาวบ้านด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ที่นี่มันยุคโบราณ จะไปหาฐานลูกค้าแบบนั้นมาจากไหนกันนะ อะ คิดออกแล้วล่ะ ที่นี่อยู่ติดกับแคว้นอินชี มีจุดเชื่อมต่ออยู่ที่เมืองยง นี่ก็ใกล้ฤดูหนาวเข้าไปทุกทีแล้ว ทหารที่อยู่ตามเขตชายแดนจะต้องการเสื้อผ้าขนสัตว์แน่ เราสามารถเจรจาทำการค้ากับกองทัพทหารได้นี่นะ เออ อย่างนั้นเหรอ ตรงข้าพอดี มีช่องทางทำการค้าแล้ว เจ้าเป็นคนแคว้นอินชี หากเจ้าออกหน้าช่วยเจรจากับกองทัพจะต้องสำเร็จแน่ๆ เออ เจ้าไม่ต้องคาดหวังขนาดนั้นก็ได้นะ มิน่าถึงได้บอกว่ามีเพียงข้าเท่านั้นถึงจะทำสำเร็จ ที่แท้ก็ขุดหลุมไว้เรียบร้อย รอให้ข้ากระโดดลงไปสินะ เรียบร้อยแล้ว ในที่สุดก็จับได้แล้วล่ะ เฮ้อ เหนื่อยชะมัดเลย เถาเถาข้าจับมันได้แล้วนะ เอ๊ะ คนล่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นี่นา